เช้านี้ตื่นมาก็มานั่งเอนกายที่ โซฟาในบ้านนะครับผ่อนคลายสบายๆด้านหลังผมเนี่ยก็จะมี หน้าต่างที่เปิดออกไปเราจะเจอกับภูเขานะครับบางวันก็เจอหมอกครึ้มนี่เลยนะครับเป็นภาพที่เราตื่นมาก็สดใสดีนะครับงัวเงียก็มามองหมอกก่อน เพื่อเป็นการเปิดเช้าวันใหม่นะครับแต่บางทีดูเสร็จปั๊บเนี่ยก็เกิดอาการแบบเนี้ย โอ้ยนอนต่อดีกว่าอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้ววันนี้อยากนอนต่อแบบนี้นะครับแต่ มีแผนตั้งใจนะฮะจะไปจิบกาแฟ ที่ทรีครับ กาแฟบนต้นไม้ซึ่งตั้งใจจะไป มาเป็นปีกว่าแล้วล่ะ วันนี้น่าจะว่างสุดๆน่าจะไปจิบกาแฟได้นะครับแต่ก่อนที่จะไปจิบกาแฟที่นั่นเปิดประเด็นนะฮะที่เขาเตรียมมาให้ที่บ้านจิบก่อน สดชื่นนะครับเดี๋ยวสักพักจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปข้างนอกแล้วล่ะไปที่ อะไรดีล่ะไปกินกาแฟบนต้นไม้ ได้ยินชื่อมานานแล้วครับกับกาแฟบนต้นไม้วันนี้ก็มีโอกาสได้มาสักทีนึงนะครับเป็นวันที่ฝนพรำๆด้วยนะครับ โอ้โหบรรยากาศโดยรอบเนี่ยวิวก็สวยงามดีมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่ากาแฟเนี่ยก็จะอยู่บนต้นไม้นู้นเห็นไหมครับมองขึ้นไปเราจะเห็น ต้นไม้ใหญ่ เราจะมากินกาแฟบนกิ่งไม้นู่นแหละฮะ <laughs> ก่อนที่จะเดินไปตรงนู้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบันไดขึ้นถ้าจะให้ปีนต้นไม้สักทีเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับ โอ้โหตกแต่งด้วยพันไม้ ที่เป็นประเภท ว่านเอย ต้นไม้แบบ ประดับตกแต่งสวยมากแต่ต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ต้นอะไรเนี่ย ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ ฮะแต่ก็ ปลูกเป็นไม้ประดับที่บ้านได้อย่างดีเลยนะครับ โอ้โห ข้างบนนี้ก็ มีที่นั่งให้เราสบายๆถ้าไม่อยากจะขึ้นไปบนต้นไม้นะครับ ก็จะมีทิศทางอยู่นะครับ มีทางเดินรถเลี้ยว ต้นไม้นี่ใหญ่แล้วก็สูงมากเลยนะครับเนี่ยกลายเป็นจุดเด่น จุดขายของ ที่นี่เลยกับบ้านต้นไม้นะครับ อันนี้คือทางขึ้นไปบนต้นไม้ ส่วนเราก็จะลง มาชมวิวตรงนี้ก่อนนะครับ เรามองขึ้นไปบนภูเขานะครับ จะเห็น เถียงนาน้อยของชาวบ้านนะครับ ที่เขาปลูกผักบนต้นไม้ ไม่ใช่สิเขาปลูกผัก ปลูกพืชบนภูเขา บางวันอาจจะเห็นสายหมอก ลำไรอยู่นะครับ โอ้อากาศก็ดีนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับนู่นครับจุดที่เราจะเดินไป กินกาแฟกันนะครับไปเราเดินไปด้วยกันเลยนะครับ โอ้ก็ชันไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็เห็นวิว ด้านล่างด้านข้างสวยงามนะครับ ตอนนี้ เราอยู่ใน ตำแหน่งที่สูงกว่ากิ่งไม้โดยทั่วไปนะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะจับ กิ่งไม้ อะไรได้เลยนะครับ โอ้โห มาอยู่ตรงนี้ครับเราเห็นวิวสวยงามมากแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่สวยงามมากครับ ตรงนี้จะไม่มีหลังคานะครับเราเห็นสามารถกิ่งไม้ใหญ่ได้เลยนะครับ โชคดีคงไม่มีงูร่วงลงมา <laughs> ไม่น่าจะมีหรอกนะครับ ตอนนี้โอ้โห พร้อมแล้วนะครับที่เขา จัดเตรียมไว้ให้เรา กาแฟนี่คือกาแฟครับนี่มันชา โอ้โห แล้วก็เห็นวิว ด้วยนะครับ สวยงามครับสวยงามสวยงามสวยงามมากครับ ข้างบนเนี้ยจะเห็นว่าวิวสวยงามมากเลยนะครับเห็นภูเขาที่เป็นภูเขาปูนแล้วเห็นหมอกเห็นอะไรเห็นความสีเขียวของต้นไม้เนี่ย สดชื่นใจสดชื่นตาดีนะครับ ส่วนที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ก็โอ้ เป็นเรื่องสดชื่นเหมือนกันนะครับ กาแฟแก้วแดงๆเอสเปรสโซ่นะครับ สดชื่นชื่นใจนะครับ ก็อยากจะบอกว่าถ้าหากเรามีเวลามาพักผ่อนที่รีแลกซ์บ้างให้กับรางวัลชีวิตของตนเองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะมาชมวิวให้รางวัลชีวิตตัวเองได้นะครับกับ กาแฟบนต้นไม้ อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับ วันนี้ครับมาจิบกาแฟ จิบชาทีครับ ที่กาแฟบนต้นไม้ ก็อิ่มอกอิ่มใจดีนะครับเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยนะครับวิวด้านบนก็สวยนะครับถ้ามีโอกาสก็แวะมาได้นะครับยังเปิดให้บริการอยู่เสมอนะครับกับทีครับกาแฟบนต้นไม้นะครับ